สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรถ naked สายเดินทาง touring สวยๆ เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ใครหาอยู่ผมแนะนำคันนี้เลยนะฮะ Honda CB ห้าร้อย เอ็กซ์ แต่งแน่นๆ เต็มๆ จบๆ นะครับ ซื้อไปนี่บอกได้เลยว่าขี่อย่างเดียวนะครับ มาเริ่มกันเลยว่าของแต่งมีอะไรบ้าง ตัวนี้ชิลนะครับ ทรงสูงนะครับ ตัดลมอย่างดี มีปีกรับกันลมให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นงานแต่งนะครับ ลมจะไม่เข้าตัวเลย แล้วก็มีปากนกนะครับ ทรงเดียวกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส นะครับ สปอตไลท์มีมาสองคู่สวยๆ เป็น แอล อี ดี นะฮะ ประหยัดไฟสว่างมาก การหม้อน้ำมีให้นะครับ การหม้อน้ำ แต่ไฟฟ้า แต่ม็อกนะครับ เสียงดังสนั่นเลย ยางหน้าหลังใหม่ๆเลยนะครับ พร้อมใช้ สีเดิมๆจากโรงงานครับ สวยมาก เครื่องสวยนะครับ ใสๆเลย มีกันรอยถังน้ำมันนะครับ เป็นคาร์บอน เบาะก็สวยนะครับ แต่งเย็บมาให้ พูดง่ายๆว่าครบเลยนะครับ โช้คหลังนี่ก็ทำมาแล้วนะฮะ set up ให้อย่างดี ยางหลังเต็มนะครับ มีกล่องหลังกีวีให้ด้วยนะฮะ ทะเบียนตรงรุ่นเลย ห้าร้อย ทะเบียนจอง ได้ครบจริงๆครับ ถ้าเจ้าของเก่าเขาไม่เจ็บหลังซะก่อนนะฮะ ก็ยังใช้งานต่อตัวนี้ ไฮไลท์เลยนะฮะ คันนี้ถ้าสังเกตจานเบรกจะสองใบนะครับ เห็นไหมฮะ ปั๊มเบรกสองเหมือนกัน ปกติจะเป็นจานข้างเดียวนะครับ น่าใช้เลยนะครับ ระบบเบรกดีมาก เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งที่ว่าจานเบรกจานเดียว นี่ครับคันนี้ คันนี้จะเป็นจานเบรกฝั่งเดียวเห็นไหมฝั่งซ้ายนะครับ มีข้อแตกต่าง สีเดียวกันเลย คันนี้จะแน่นกว่า เขาแต่งกระบอกโช้คล่างมาครับ ล้อเปลี่ยนใหม่ ปั๊มเบรกเลยใส่ได้สอง น่าใช้จริงๆนะครับ แต่งมาได้หรูหรามาก มาดูไมล์กันนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ค่อนข้างใหม่มาก มีตัววัดโวลต์บอกให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวบอกเกียร์นะครับ ครบเลย อันนี้ชาร์จ โทรศัพท์ วอล มือถือ จี พี เอส ได้หมด ก็ค่อนข้างพร้อมแล้วฮะ ไปเที่ยวได้เลยนะครับ สวิตช์สวิตช์ครบ ลองสตาร์ทกันดู หรือใส่เกียร์ว่างก่อน ไฟพาหมาก โอเคมาลองสตาร์ทกันดูนะครับ เสียงนุ่มๆนะครับ เสียงนุ่มๆตามสไตล์รถ touring ท่อเดิมๆนะครับ ปลอดภัยกับตำรวจนะครับ เหมือนเดิมคันนี้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ รับประกัน สามสิบ วัน หนึ่ง เดือนนะฮะมีปัญหายกรถถึงบ้านนะครับเรามีช่างคอยดูแลเรื่อง service อยู่นะครับ รถเสียรถมีปัญหาเรายกรถถึงบ้านนะครับกลับมาทำได้เลยถ้าสนใจรถคันอื่นด้านในเรามีมากกว่า ห้าสิบหกสิบ คันนะครับ ทัก inbox เข้ามาคุยกันได้ก่อนเลยนะครับ วันนี้ฝากด้วยนะครับ Cb500x สวัสดีครับ